บรรยากาศตอนเช้านะคะ กี่องศา15 องศาเนาะเช้านี้ อู้ดูอากาศตอนเช้าค่ะ ดูผิงไฟหนาวมากเลย
หม้อทองเหลือง
นี่เรากำลังนึ่งข้าวนะคะ เป็นข้าวไรเบอรี่ วันนี้เราจะมาแกงอ่อม
อยู่ใน
ปูนะคะ อันนี้คือปู นี่คือผัก
นึ่งข้าวอะไร
เดี๋ยวเราจะแกงปู แกงอ่อมปูนะคะ อันนี้ใส่น้ำแล้วก็ใส่ตำพริกใส่กระเทียม เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราจะเอาปูใส่ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปูลงไปค่ะ ปูเราไม่ได้ตำนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นตัวนี่แหละ เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใส่ปลาร้า ใครจะใส่ผงชูรสอะไรก็ได้นะคะ แต่เราไม่ใส่นะคะ ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ผักนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้ อ่อมปูของเราเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ อันนี้อะไรคะ
หมกไอ้นั่นไอ้ปลาร้าค่ะ
โอ้หมกปลาร้าใส่
ใส่ไข่
ไข่แล้วก็ใส่หมูสับนะคะ
ค่ะ
ใกล้สุกแล้วค่ะ
เพราะว่า คุณดวงนี่อยู่
เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะกุ้งเต้นนะคะ กุ้งเต้น อาหารของเราก็จะมี กุ้งเต้น อ่อมป
ออมน้องูงัว
อ่อมน้องวัว
เนี่ยไอ้ป๊อป
ปิ้งทอดไข่แล้วก็ปิ้งปลาร้าใส่ไข่
แล้วก็หมกปลาแดก
หมกปลาแดก หมกปลาร้าแล้วก็ส้มตำ
ส้มตำเจ๊หน่อยจ้า
ออมน้องงัวหมกปลาแดก
นี้จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะกำลังทานข้าวกันนะคะ
อันนี้ผิงไฟ
อันนี้ก่อกองไฟผิงไฟ
เขาเรียกว่าผิงไฟ
หนาวไหมคะ คุณยายหนาวไหม คุณยายมาเยี่ยม โน่น ทานอาหารกัน ได้ยัง ค่ะ เนี่ย ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวนะคะดู นึ่งข้าว
คนดัง
ดังไฟแล้วก็นึ่งข้าวนี่
ญี่ปุ่น เราจะขยับพวกนี้ไปเวลารถเข้ามามันจะได้ไม่ ติดไฟ
แต่ว่ามือค่ะดูค่ะอุ้ยมือดำจังเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย่างกุ้งกันนะคะ ย่างแบบโบราณโบราณดู เตาฟืนบ้านเรา เตาถ่าน ตัวนี้สุกหรือยัง ได้แล้วตัวบักใหญ่เลย มะนาวน้ำเยอะมากเลย ใส่ผงนัวลงไป
เออนั่นเวลาจากนั้นก็เอาไป
ใส่น้ำปลาลงไป
ทีมที่นู้นไว้ ก็จะได้เผา
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อ่ะ
มึงก็นอนสิลูก ท้องหาแม่ทำไม
ใช้วิชาลูกเสือ
ปลอมมากนะยายนะ ปลอมมาก
เป่าทำไม ตักขึ้นแล้วก็เป่า
ส้มตำจะเป่าได้ไง
เป่าทำไม
เป่าทำไมก่อน
เป่าส้มตำ นี่ว่ามันจะร้อน
เป่าสิตาของก็
โอ้ทำไมแจ่วมันร้อนจังเลย
บ่ได้สิมดอกมือนี่นะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะชิมน้ำจิ้มกันนะคะ ได้ที่ละ ว้าว ค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกุ้งกันนะคะเผาเสร็จแล้วนะคะดู ตัวบักใหญ่เลย ดูน้ำจิ้ม อร่อยมาก
ก็ลักษณะที่ว่าปูไว้ก่อนเราที่ได้ที่จะ
ครับ เนื้อกุ้งจะหวานตัวใหญ่
แยกขยะหน่อย โอ้โหขยะมันต้องแยกประเภท <laughs> โอ้ย พวกถุงพลาสติกขวดต้องเอาไว้ต่างหาก พวกเศษอาหารเราจะไปทำปุ๋ย อ๋อมีหลุมเนี่ยวิธีการ พวกขยะเปียกทั้งหลายเนี่ยเราก็จะมาเท ลงหลุมนะครับ เทใส่ไว้เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินกลบ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้
เรากำลังทอดปลานะคะ ทอดปลานิล แดดเดียว